เด้ก้นมัน โอ้ยสองตัวพี่น้อง นี่สองตัวเฮียงกันเลย คู่กันเลย เห็นอยู่บ่ฮะ นี่อันนี้ตัวแม่ นี่ตัวผู้เฮียงกันเลย นี่ สองตัวเลยตัวผู้กับตัวแม่ ตื้นๆนะ สวัสดีพี่น้อง พามาขุดจิโร่อีกแล้ว นี่หมอเก่าเฮาละ อัน หลังจากไปบ้านเอื้อยโดดแล้วก็ ก็เลยแบบมันอยากมาจอบเบิ่งหั้นนะว่ามันอัน เอ็ดคุยอีกหรือบ่หรือว่าเบิดแล้วมันอยากเบิดแล้วได้พี่น้องเพราะว่ามันอยู่ได้แค่เดือนเดียวแม่นบ่จิโร่เนี่ยมันก็จะไข่ไข่แล้วก็จะออกมาตุ๋ยหั้นนะแล้วก็เบิด ฤดูกาลมันเฮาก็มาจอบเบิ่งเนาะว่ามันยังเหลือบ่นะแต่ว่าอ่าก็เห็นเขาก็ยังขุดอยู่แต่ก็มันก็ใกล้สิเบิดแล้วแหละไป นี่พี่น้องขุดเมื่อกี้เนี่ยบ่ทันได้เปิดกล้อง <laughs> หอดเลย นี่ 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 <laughs> เห็นบ่นะ ซูมเข้าไปนี่ ขุดเมื่อกี้นี่หอดละมันตื้นๆนึงขุดขวายใหม่ตัวผู้ อ่าตัวแรกแห้งมันอันนี้พี่น้องเขามาให้น้ำเอานี่ เปียกๆเขาให้น้ำเอา ก็ลงไปตักเอาน้ำห้วยเดี๋ยวมาให้นี่เขาก็มั่นเนาะเที่ยวขึ้นเที่ยวลงเที่ยวบ่ได้ดอกขุดเอาให้น้ำมันก็บ่แม่นว่าให้ปุ๊บแล้วขึ้นมาปั๊บแต่ต้องท่าให้มันขึ้นมาอีกเสียเวลา เพียวก็เลยบ่ค่อยมัก แบบว่า ให้เอานะ ขุดเอาดีกว่ามักใช้แห้ง <laughs> หอยเขาให้เอาน้ำเอา เอ้า ดินทรายขุดไปแล้วก็ถมหูมันไปนำ หมดแล้วอู้ตัวแม่ เอ้าปีกหาย นี่สะเพียวบ่ได้ซับเลยปีกมันหาย <laughs> ปีกบ่มี ตัวที่สอง ตัวผู้อยู่บ่วะ แดดคักแท้บัด อ๋อจะเพียวว่าดอกหยังพี่น้องเหลืองๆออมพองเลยดอกผักกาดหญ้านี่ใครเคยเห็นแต่พี่หาก็หาเคยเห็นเทื่อแรกคือกัน เออนี่ สีเหลืองงามคักป้าดู ผู้เหลืองอ้อมคลองเลย อ่า <laughs> ดอกผักกาดหญ้าบ่มียอดเลยเด้อพี่น้องเอ้ย ยอดมันก็แก่บ่แล้วมีแต่ดอกมา แม่นเลยเหลืองพูนแม่นเบิดเลยนะ เอ้าหาก็เคยเห็นเทื่อแรกดอกผักกาดหญ้า เออ ป้างามค่ะบัดนี้ออกดอกงามเนาะ เป็นซองามคือกล้วยไม้นี่ นี่พี่น้องอันนี้ไข่อันที่มันออกแล้วเด้ออ่า อันบางเทื่อมันบ่ออกก็มีขี้เข็บหรือว่า อ่าบ่งกือเนาะเข้าไปกินมันอันนี้เฮาเห็นแบบนี้เฮาบ่ขุดเด้อพี่น้องอย่าไปขุดอันนั้นเฮาจะขุดแต่แบบนี้นี่นี่ ที่มันอันอุ่นไว้นี่มันอุ่นไว้แบบนี้ ถ้ามันเป็นหูแบบนั้นน่ะอย่าไปขุดขี้เข็บเข้าไปหรือว่าบงกือเนาะเข้าไปกินมันแบบนี้จังขุดเด้อ นี่ก็ห้อยเขามาให้ มันมีข่อยหนึ่งอยู่นี่ ใช่ล่ะหูมัน นี่ เอาสอดขึ้นมา <laughs> มองเก้านี่มันก็มาเฮ็ดได้ไหม มองสะเพียวคุดนี่แหละ เอา เมื่อกี้นี่คือเห็นแวบๆมันแล่นเข้าไปบ่ เด้ ก้นมัน โอ้ยสองตัวพี่น้อง นี่สองตัวเฮียงกันเลย คู่กันเลยเห็นอยู่บ่ฮะ นี่อันนี้ตัวแม่ นี่ตัวผู้เฮียงกันเลย นี่ สองตัวเลยตัวผู้กับตัวแม่ มันตื่นนะ นี่ ลงไป ถม ไว้นี่ นั่นนั่นนั่นตื้นแท้ เด้ <laughs> อีเกี้ยง ตัวแม่เนาะ นี่ตัวแม่จะปีกเรียบตัวผู้จะปีกมันนั่นยักยัก ไว้ใกล้ๆกัน อยู่ผู้เดียวบ่ อืมอยู่ผู้เดียวแล้วมั้งตัวนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตาลายบ่ ใบไม้คิดว่าตัวผู้ซะแล้ว บัด หอยคุดเก่า นี่อันนี้หูออก หอยนี่กับหอยทั้งลุ่ม ขุดหอยนี่ก่อน หาหูมันก่อน ใส่นอบัดนี้ เอ้าก็มีสองหู ทั้งเทิงก็มี คือหลายแท้ละ เป็นตะลึกแถวหัวหน้า น้องเอ้ยข่อยนี่ลึกๆอยู่ลึกอะแท้วะ เห็นแตะก้น ตัวแม่อยู่แล้วแน่นอนอันลึกนี่ต้องสืบ เพิ่น ฮอดแล้วบ่ อยู่ไสล่ะเมื่อกี้นี่เห็นดีดขี้ดินอยู่ ไปทางใดล่ะ เล่นเข้าเล่นออก ตัวบ่ค่อยใหญ่แม่จิโร่ เป็นบางม่องบางม่องกับตัวใหญ่บางม่องกับตัวน้อย ตัวผู้อยู่ผู้เดียว พี่น้องข่อยมัน ลักษณะแบบนี้ ขุยมัน หูมันอยู่ทางพี่ เพราะมันเป็นวงอยู่มองนี้ มาขุด ถอดหมวกก่อนฮ้อน เออ แดดแดดปะ ตอนบ่มามันคือครึ้มแดดมันมามันแดด เทวดากลั่นแกล้งข้าอีกแล้ว ก้นมัน หอดได้ได้นี่ ที่โลตัวบ่ใหญ่เนาะ ตัวแม่เนาะมันก็ซ้ำนี่แหละ นะอยู่ตัวเดียวโคโล ข่อยบักใหญ่ ขี้ที่ฮะอีนายนี่อยู่ผู้เดียว ข่อยบักใหญ่ ผม มืดได้แถวนี้ ใต้ห่มไม้ แคมน้ำ เย็นสบาย มีคนมาอัน กอกน้ำเอาบักหลายนะ แต่ข่อยออก จะข่อยออก ออกทั้งเบิดเลย โป่งๆอยู่ เอ้า เอ็ดข่อยปานใดละ มันเบิด ยามมันละ ข่อยหยังเนาะ ข่อยมดบ่ พี่น้องเก็ตเข้าไปเคยเก็ตเนี่ยแบบว่าแกะกินเม็ดทางในมันนี่ <laughs> นี่จิโร่ได้น้อยเดียวด้วย สิบปลายโตนึงว่า มานำก้นเขาพี่น้องเห็นบ่ที่จะเพียวว่าเขามากอกน้ำเอากอกน้ำเอานะเขากอกกันเบิดเลี้ยงกับบ้าบักหลายถ้าเขาบ่มากอกเอาเมื่อวานนี่ประมาณเมื่อวานนี่แหละมันไม่ไหม้อยู่ ถ้าเพียวก็จะได้หลายอยู่มาเบิ่งแล้วอ้าวเขาก็กอกเอาเบิดแล้วที่ขุดได้นี่คือมันมันอันเฮ็ดใหม่เมื่อคืนนี้อันนี้นะ ได้ด้วยเดียวนึง พอป่นพอแจ่วใส่บังเพชรหลายๆเอาเนาะ เมื่อเฮือนจะให้พ่อใหญ่บ้านประกาศ มันพายไปอัน กอกเอาจิโร่อันนางเพียวหัน แสดงตัวด่วน <laughs> <laughs> หมายค่อยได้นี่นะ อันมองทำมาหากินค่อยไผมันลักกอกเขากอกเมื่อวานนี่แหละพี่น้องบ่ทันเขา ย่านเนาะพี่น้องเนาะมื้อหน้าจังมาเบิ่งใหม่แล้วว่า มันก็สิเบิดเลยแหละพี่น้องบางอันบางควายนะถ้าพี่เอาอันพูดๆไปนะเห็นโตมันตายเขาโลอยู่ในหั่น มันเบิดแล้วมันไข่แล้วมันก็ตายมันหมดวาระของมันแล้วมันก็อยู่ได้แค่เดือนเดียว เดือนเดือนปลาย อายุมันสั้นพวกแมงพวกนี้บอกว่าแมงอีหยังก็อย่าเด้อพี่น้องอายุสั้นพวกนี้นะมาแป๊บๆมันก็ไปก็คือปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่ง ฤดูตามฤดูกาลเนาะปีหนึ่งมีหนึ่งครั้งก็บ่แม่นว่าสิได้กินตลอดได้ที่เห็นเขาขายตลอดก็คือเขาอัดฟรีซไว้พี่น้องแล้วเขาเอามาขายอีกเออ เขาที่เขามาขายตลอดนะเขาอัดฟรีซไว้เขาตอนยามมันมีแล้วเขาซื้อแล้วก็อัดฟรีซไว้แล้วก็มาขาย มันก็เลยมีตลอดถ้าเรากินธรรมชาติแบบสดๆแบบนี้ก็คือบ่ค่อยมีเนาะ มันก็จะเป็นแบบว่าปีหนึ่งก็ถ้าอีกเทื่อหนึ่งจังได้กิน เอาเป็นอย่างพามาชมบรรยากาศนะพี่น้องเนาะบ่ได้กินก็ชมบรรยากาศเอาพามาเปลี่ยนบรรยากาศ พาพามาเล่นน้ำชมบรรยากาศเอาพี่น้องเลย ก็คืออ่านั่นแหละผ่อนคลายไป <laughs> ว่าสิอันเอาไปอันทอดกะคักว่าซั่นมานำหลังเขาบ่ได้จ้อย พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันในคลิปนี้ <laughs> แห้ว ได้สิบกว่าตัวนี่แหละเอาไปเข้ามาใหม่ฝากช่องน้อยๆพี่น้องกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะขอขอบคุณขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมกันเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับมื้อนี้กะ สบายดี